อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับจะไม่พูดถึงไปไม่ได้ก็คือซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งอย่างนึกถึงสุราษฎร์ธานีนึกถึงอะไร
ค่ะ ไข่เค็ม <chuckles>
แน่นอนอยู่แล้วครับทีนี้พาไปดูสวนลุงกฤษบ้านไร่ชายทุ่งกับผลผลิตไข่เป็ดสู่ไข่เค็มไชยาแท้ยกระดับผู้ผลิตซอฟต์พาวเวอร์ในชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ที่สวนลุงกฤษบ้านไร่ชายทุ่งอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับยังคงอนุรักษ์วิถีการเลี้ยงเป็ดแบบชาวบ้านตั้งแต่ขั้นตอนการเลี้ยงเป็ดสู่การแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ไข่เค็มไชยาแท้ของดีขึ้นชื่อของจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีนายกฤษดาบัวสมุยชาวบ้านชุมชนมะเล็ดเป็นเจ้าของฟาร์มดูแลนะครับ สวนลุงกฤษก็มีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย13 ไร่มีการจัดสรรแบ่งสรรปันส่วนพื้นที่ใช้เพาะเลี้ยงเป็ด2 ไร่จำนวน300 ตัวเมื่อเป็ดโตเต็มที่ก็จะวางไข่ให้ผลผลิตทุกวันนะครับวันละ280 ฟองหรือคิดเป็น92% หลังจากนั้นครับจะนำไปคัดไซส์เพื่อส่งจำหน่ายในชุมชนมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไข่เค็มไชยาอสม.เป็นผู้รับซื้อหลักนำไข่เป็ดไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ไข่เค็มไชยาครับ
2 ไร่นะครับที่เราจะเลี้ยงเป็ดกันอยู่นะครับ แต่ทีนี้เป็ดของผมประมาณ300ตัวนะครับ300ตัว ทีนี้ มันจะมีคอกของผมเนี่ยจะมีอยู่3ส่วนนะครับส่วนคอกนอนแล้วก็คอกไข่แล้วก็ส่วนข้างนอกก็คือ ว่ากินอาหารนะครับแล้วก็ส่วนที่ผ่อนคลายก็ลงน้ำนะครับ ผลผลิตตอนนี้ได้อยู่ประมาณสัก 92% นะครับซึ่งเป็ด300ตัวเนี่ยตอนนี้280ได้นะ ของผม 90% นะครับผมจะส่งของศูนย์อสม.ซึ่งเขา จะทำไข่เค็มนะครับ
สำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไข่เค็มไชยาอสม.เกิดจากการรวมกลุ่มของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านที่เลี้ยงเป็ดเพื่อช่วยกำจัดหอยเชอรี่ในนา ต่อมาเห็นว่าผลผลิตไข่เป็ดค่อนข้างมีเยอะ จึงนำมาแปรรูปเป็นไข่เค็ม โดยรับซื้อไข่เป็ดจากชาวบ้านในชุมชน ไซส์ใหญ่ฟองละ 5 บาท และไซส์กลางฟองละ 4.50 บาท เพื่อนำเข้าสู่ขั้นตอนการทำไข่เค็มจำหน่าย กล่องเล็กราคา 50 บาท และกล่องใหญ่ราคา 100 บาท โดยมีเครือข่ายไปรษณีย์เพิ่มสุขเข้ามาขยายช่องทางในการจัดจำหน่ายผ่านออนไลน์ค่ะ
ที่เขาให้เลี้ยงบ้านละ30ตัวลูก มันก็ โตขึ้นมันก็ไข่ ไข่ก็ไข่ทุกบ้าน ใช้ไข่กันไม่หมด แล้วตอนนั้นป้าเป็นประธานอสม.ของอำเภออยู่ไปประชุมทุกเดือน เลยก็ชักชวนอสม.ว่า เรามีไข่แล้วทำไข่เค็มกันไหม ชาวบ้านเอามาส่ง ป้าก็ต้องคัดเป็นขนาดเป็นเบอร์1เบอร์2แล้วก็ไข่แตกร้าวก็ต้องแยกออกก็ทำไม่ได้ ก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควรเริ่ม